รถ EV ไม่จำเป็นต้องใช้ยาง EV จริงไหม วันนี้เราจะมาทดสอบยางมิชลินเทียบกับรถไฟฟ้าแต่ละรุ่นกัน
ซึ่งวันนี้แต่ละ station เราจะได้ลองขับรถ EV ที่ใช้ยางของแบรนด์อื่นๆ ที่เป็นแบบรุ่น EV โดยเฉพาะเลยเปรียบเทียบกับยางของมิชลิน ซึ่งเขาบอกแล้วว่ายางของมิชลินเนี่ยไม่จำเป็นต้องเป็นยาง EV ก็สามารถใช้กับรถ EV ได้ ซึ่งวันนี้เราจะทดสอบกันทั้งหมด 3 station นะคะเพื่อดูสมรรถนะในแต่ละด้านของยาง และนี่ก็คือพี่ๆที่มาร่วมทดสอบวันนี้นะคะไปเดี๋ยวเราไปขับกัน
ด่านแรก Sport Driving เดี๋ยวเราจะ test โมเดล 3 กับตัวยาง Michelin Pilot Sport 5
ด่านนี้เราก็จะมาเค้นสมรรถนะของตัวรถกันนะคะ เพื่อดูว่ายางรุ่นไหนเนี่ยสามารถทำได้ดีที่สุด นอกจากการเข้าโค้งแล้วก็ขับความเร็วสูง เรายังมีการเบรกบนพื้นเปียกแบบนี้นะคะ เพื่อดูระยะเบรกด้วย
กดคันเร่งเลย
อย่างยางตัวเนี้ยจังหวะเข้าโค้งโอเคนะ แต่ว่าตอนเบรกจะมีการลื่นไถลนิดหน่อยเดี๋ยวทุกคนรอดู
ครับ
หรืออย่างตัวนี้ก็จะเห็นเลยว่าจังหวะเข้าโค้งคือเสียงเอียดมาแล้วนะคะ ไม่ต้องหวังถึงตอนเบรกทุกคนรอดู
นี่ความเร็วไม่ถึงดี
นี่ขนาดความเร็วไม่ถึง
มาต่อกันที่รุ่นสุดท้ายนะคะ อันนี้ยางมิชลิน Pilot Sport 5 แล้ว จังหวะเข้าโค้งคือเกาะถนนกว่ารุ่นอื่นอย่างเห็นได้ชัดเลย
9เตรียมตัวเบรกครับ สังเกตว่าระยะเบรกสั้นขึ้นเยอะมาก
มาต่อกันที่ Station Premium Comfort Drive นะคะ รถที่เรา test ก็จะเป็นโมเดล 3 ตัว Highland แล้วก็จะเป็นยาง Michelin Primacy 5
station นี้จะทดสอบความนุ่มเงียบนะคะ เพราะฉะนั้นทุกคนต้องตั้งใจฟังนิดหนึ่ง
อันนี้มันขึ้นมา โอเคประมาณนี้
ด่านสุดท้าย Safety on Wet เดี๋ยวเราจะขับ Atto 3 นะคะ กับยาง Michelin Primacy 5
มาทดสอบกับตัวที่ใช้ยางมิชลิน Primacy 5 กันก่อนเลยนะคะทุกคน
station นี้จะทดสอบแค่ 2 รุ่นนะคะ เพื่อดูระยะเบรกบนพื้นเปียก คือเราจะขับทำความเร็วมาก่อนนะคะ แล้วก็ไปเหยียบกระทืบเบรกเนี่ยตรงพื้นที่เปียกๆ เพื่อดูระยะเบรกของแต่ละยาง มิชลินคือเบรกเอียดเอาอยู่นะคะ เดี๋ยวมาดูรุ่นนี้กันบ้างว่าจะเป็นยังไง
เบรก
ก็อย่างที่เห็นนะคะทุกคนจากการทดสอบวันนี้ถ้าใครอยากได้ความนุ่มเงียบขับสบายก็คือไป Michelin Primacy 5 ได้เลย แต่ถ้าใครชอบความสปอร์ตขับสนุกนะคะ ก็ต้อง Pilot Sport 5 แล้วจากที่เราทดสอบมาทั้ง 3 ด่านนะคะมิชลินเขาก็ทำได้ดีที่สุดจริงๆอะทุกคน สมแล้วกับที่เขากล้าพูดว่ายางของมิชลินทุกรุ่นเนี่ยสามารถใช้กับรถ EV ได้ ไม่จำเป็นต้องใช้แค่ยาง EV เท่านั้นแค่เลือกให้เหมาะสมกับน้ำหนักแล้วก็สมรรถนะของรถก็พอ